สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ มาทำการอัปเดตข่าววันนี้กันอีกเช่นเคยนะครับกับคุยสาระข่าวจริงกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่มีคุณภาพสาระข่าวสารที่เป็นประโยชน์ อัปเดตสาระความรู้ล่าสุดวันนี้ประจำวันเสาร์ที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แจ้งความคืบหน้าวิธีการกรอกเอกสาร ขอเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ คืนสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ผ่านแบบฟอร์มขอคืน สปส หนึ่ง สี่ศูนย์ ทับ เจ็ด พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับคุยสาระข่าวจริงกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์เป็นกระแสสังคมที่ประชาชนทั่วไปติดตาม ให้ความสนใจ และที่สำคัญทันต่อสถานการณ์ล่าสุดปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมาติดตามรับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับและเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปสรรหาข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในการจัดทำคลิปในครั้งต่อๆไปก่อนติดตามรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรนะครับช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่มีคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ส่งต่อได้เลยเช่นกันนะครับขอบพระคุณมากๆเลยครับสำหรับการติดตามรับชมมาติดตามรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมตามที่มีมติที่ประชุมครม.ให้สำนักงานประกันสังคมลดเงินสมทบให้กับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ต่อไปอีก หก เดือนมีผลตามที่มติประชุมครม.ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นต้นไปจนถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการส่งเงินสมทบทางเลือกที่หนึ่งเดิมส่งเงินสมทบ เจ็ดสิบ บาทลดเหลือ สี่สิบสอง บาททางเลือกที่สองเดิมส่งเงินสมทบเท่ากับ หนึ่งร้อย บาทลดเหลือ หกสิบ บาทและทางเลือกที่สามเดิมส่งเงินสมทบ สามร้อย บาทลดเหลือเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนั้น ที่ผ่านมาผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ หลายคนหลายท่านได้ส่งเงินสมทบมาตรา สี่สิบ และทางเลือกที่เคยส่งเงินสมทบมีคำถามทำไมเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาส่งเงินสมทบแต่ละทางเลือกไม่เห็นมีการลดเงินสมทบตามที่มีมติที่ประชุมครม.ได้มีการสื่อสารหรือเป็นไปตามที่ทางครม.สื่อสารทางสำนักงานประกันสังคมได้ออกมาชี้แจงสื่อสารแจ้งให้กับผู้ประกันตนทราบสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ที่ส่งเงินสมทบเดือนกุมภาพันธ์ ส องพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานั้นได้ส่งเงินสมทบเต็มจำนวนสามารถขอรับเงินสมทบที่ส่งเกินคืนได้ผ่านแบบฟอร์มสปส หนึ่ง สี่ศูนย์ ทับเจ็ด แบบคำขอรับเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ที่นำส่งไว้เกินจำนวนที่ต้องชำระคืนสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มและเขียนรายละเอียดตามแบบฟอร์มส่งทางไปรษณีย์หรือเดินทางไปติดต่อขอรับแบบฟอร์มและกรอกรายละเอียดขอรับเงินคืนที่สำนักงานประกันสังคมตามรายละเอียดตัวอย่างท่านกรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนสมบูรณ์เช่นข้อที่หนึ่งเขียนชื่อสกุลเลขบัตรประจำตัวประชาชนที่อยู่ที่ติดต่อข้อที่สองติ๊กเครื่องหมายถูกช่องสี่เหลี่ยมผู้ประกันตนผู้ที่มีสิทธิ์เลือกทางเลือกที่ส่งเงินสมทบทางเลือกหนึ่ง สอง สาม ตามที่ท่านส่งเงินสมทบ ข้อที่สามขอรับเงินที่สำนักงานประกันสังคมธนาณัติและธนาคารหากขอรับเงินผ่านธนาคารเตรียมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาบัญชีประเภทออมทรัพย์หน้าแรกและข้อที่สี่มีความประสงค์ขอรับเงินเกินคืนกรณีให้ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงช่องสี่เหลี่ยมขอคืนขอรับเงินคืนเกินตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ข้อที่ห้าและข้อที่หกไม่จำเป็นต้องเขียนและลงชื่อของท่านเพียงแค่นี้ท่านก็จะสามารถขอรับเงินเกินคืนอาทิหากเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาท่านส่งเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่หนึ่งส่ง เจ็ดสิบ บาทก็จะได้รับคืน ยี่สิบแปด บาทหากส่งทางเลือกที่สองจะได้รับเงินคืน สี่สิบ บาทและหากส่งทางเลือกที่สามก็จะได้รับเงินคืน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเป็นต้นรีบดาวน์โหลดและหรือไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมได้เลยหากมีข่าวที่อัปเดตทางช่องคุยสาระข่าวจริงจะมาทำการอัปเดตให้ฟังกันอย่างแน่นอนเลยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมหากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดตทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟังขอให้ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามตัวหนังสือสีแดงที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่างท่านสามารถรับชมข่าวสารความเคลื่อนไหวที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบันของท่านทางช่อง YouTube HR Channel ได้ก่อนใครอย่าลืมนะครับกดติดตามตัวอักษรหรือตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับและหากชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ส่งต่อให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของท่านได้เลยเช่นกันขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม